สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลันตาจะพาไปทำความรู้จักกับเทอร์โมไดนามิกส์ แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมลิปดากับโทนี่ยังไม่มากันนะ ลิปดามาแล้วค่ะ
โทนี่อยู่นี่ครับ
พร้อมกันหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆรู้ไหมคะว่าเทอร์โมไดนามิกส์คืออะไร
อุณหภูมิรึเปล่าครับ
หนูว่ามันคือความร้อนค่ะ เทอร์โมไดนามิกส์เป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความร้อน งาน อุณหภูมิ โดยมีเนื้อหาครอบคลุมถึงเรื่องของพลังงานในรูปแบบต่างๆ การถ่ายโอนพลังงาน รวมทั้งสมบัติต่างๆของสสารที่ใช้เป็นตัวกลางในการเปลี่ยนแปลง หลักการของเทอร์โมไดนามิกส์สามารถใช้ทฤษฎีของเทอร์โมไดนามิกส์มาช่วยในการวิเคราะห์และออกแบบอุปกรณ์ต่างๆได้หลายอย่าง เช่น เครื่องทำอาหาร เครื่องปรับอากาศ เครื่องบิน เป็นต้น
พี่ลันตาครับ แล้วหลักการเทอร์โมไดนามิกส์มีอะไรบ้างครับ
หลักการเทอร์โมไดนามิกส์มีหลักสำคัญ 2 ข้อได้แก่ 1. พลังงานไม่เกิดขึ้นใหม่ และไม่สูญหายไป แต่สามารถเปลี่ยนรูปได้ 2. ระบบพยายามเข้าสู่สภาวะสมดุลเสมอ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎของเทอร์โมไดนามิกส์ น้องๆรู้ไหมคะว่ามีกี่ข้อ 3 ข้อค่ะพี่ลันตา เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังนะคะ โดยทั่วไปแล้วเราจะรู้กันดีว่ากฎของเทอร์โมไดนามิกส์มีอยู่ 3 ข้อ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญกฎของแต่ละข้อต่อไปนี้ แต่ก่อนอื่นนั้น เราควรที่จะมาเรียนรู้กฎข้อที่ 0 ของเทอร์โมไดนามิกส์กันก่อน กฎข้อที่ 0 ของเทอร์โมไดนามิกส์กล่าวว่า สภาวะสมดุลทางอุณหภาคศาสตร์ หลักการข้อที่ 0 สามารถระบุได้ว่าวัตถุ 2 ชิ้นจะไม่สัมผัสกันโดยตรง โดยหากเรามีระบบอยู่ 3 ระบบ เช่น ระบบก ข ค และระบบทั้ง 3 นี้สัมผัสกันอยู่ และสามารถถ่ายเทความร้อนไปมาระหว่างกันได้ ถ้าหากว่าระบบกกับระบบขอยู่ในสภาวะสมดุลกันทางความร้อน และระบบข กับระบบคอยู่ในสภาวะสมดุลกันทางความร้อนเช่นกัน นั่นหมายความว่าระบบกและระบบคอยู่ในสภาวะสมดุลกันทางความร้อนเหมือนกัน กล่าวสรุปได้ว่าระบบทั้ง 3 อยู่ในสมดุลกันทางความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกฎข้อที่ 1 กล่าวว่าในกระบวนการเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้น พลังงานจะไม่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ และไม่มีการสูญหายไป แต่สามารถเปลี่ยนรูปอื่นได้ กฎข้อนี้จะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เกิดขึ้นภายในระบบต่างๆ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางเคมีและทางกายภาพค่ะ กฎข้อที่ 2 จะอธิบายเกี่ยวกับตัวแปรที่เป็นตัวกำหนดทิศทางของการเกิดกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพและทางเคมี ซึ่งตัวแปรที่สำคัญเกี่ยวกับการกำหนดทิศทางนี้ก็คือเอนโทรปีค่ะ กฎข้อที่ 3 จะใช้ในการหาค่าเอนโทรปีของระบบที่อุณหภูมิใดๆ ซึ่งนิยามเอนโทรปีของระบบที่ 0 องศาเคลวิน ดังนี้ ค่าเอนโทรปีของระบบผลึกที่สมบูรณ์แบบที่อุณหภูมิ 0 องศาเคลวิน จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของเทอร์โมไดนามิกส์ เข้าใจขึ้นไหมคะน้องๆ
ผมเข้าใจขึ้นมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นันตา